สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอนครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเอางัวมาเลี้ยงงัวคือเก่านะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้มาเบิ่งงัวแม่แซมนะครับเนาะซึ่ง งวดก่อนคลิปก่อนนั่นเสียงบ่ตรงภาพภาพบ่ตรงเสียงนะครับเนาะ ก็เลยสิมาซ้ำอีกทีนึงนะครับแล้วก็ มื้อนี้สิเปิดราคาต้นทุนแล้วก็ราคาขาดทุน การส่งนี่คือส่งให้พร้อมนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ที่ติดตามรับชม ที่เขามาคอมเมนต์บอกเตือนเนาะครับเนาะ คลิป บ่ดีคลิปบ่ตรงภาพภาพบ่ตรงเสียงกันยังอุตส่าห์เบิ่งให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อนันต์ทั่วก็ขอบคุณหลายๆก็ให้พี่น้อง FC ของอนันต์ทั่วสุขุสุขคน นะครับ อายุมั่นขวัญยืนมีความสุขหลายๆ เงินทองเหลือใส่อังถงเด้อพี่น้องเด้อครับเอาครับบัดนี้ โคมนี่ครับราคาสิเป็นส่ำใดว่าเพิ่นสิเปิดท่อทุนนี่ส่ำใดเนาะครับเนาะพร้อมส่งนี่ไปพบไปพ้อกับแม่แซมเลยเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เปิดอยู่จักโตจัก
โคมแม่ลูกแล้วก็ ทับไว้กับแม่สาวค่ะ
ครับถึงงวดก่อน
ก็เสียงบ่ตรงภาพคือว่าล่ะค่ะ
เฮา ยังบ่ตรงภาพ
ค่ะ
ก็ยังดีเด้พี่น้องเพิ่นเบิ่งให้อยู่เนาะ
จ้า
พี่น้องเพิ่นเบิ่งให้
ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่
เพิ่นเบิ่งให้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกมาเตือนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อครับแม่นี่ว่างวดนี้เปิดท่อทุน
ค่ะ แม่นเปิดทอดทุนส่งให้พร้อม
เปิดท่อทุน ส่งให้พร้อมเลย
แม่นค่ะ
ขาดทุนก็คือขาดทุนค่ารถ
แม่นค่ะ
ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
53,000ค่ะ
53,000
แม่นค่ะ
อ่ะพี่น้อง53,000งัวบ่แม่นตัวน้อยๆเด้อครับแม่นี่45บวกแน่นอนครับ
ค่ะ
แม่นี่ นี่ครับ45บวกนุ่ม คอแข้งขาดีเครื่องอม นะครับ ลำโตหนาด้วยครับหนังหนาด้วยครับแม่นี่ อยู่วาง45ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ลูกสาวเพิ่นก็เป็นตาซังค่ะเนี่ย
เล็บดี เล็บดี ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นงัวลูก
ลูกแรกล่ะค่ะ
เพิ่นว่าเป็นงัวลูกแรกพะนะเอาน้องเพิ่นมาแม่นบ่แม่นพี่น้องสังเกตเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่เป็นงัวลูกแรกเอาครับ การรับประกัน
คือเก่าล่ะค่ะ
3A บวกคือเก่าพี่น้อง การรับประกันนี่ คือ1เดือนทุกแผล ทุกแผลนะครับ1เดือน เมื่อเบิ่งลูกครับนี่โอ้ลูกไหม ลูกนี่เลยน่าจะ120แล้วเนาะ
จ้าประมาณนั้นล่ะค่ะ
อายุจากการเบิ่งนี่ก็น่าจะ บ่แม่นสิ4-5 เดือนแล้วบ่
แต่ว่าแม่มันนี่ซื้อน้ำเพิ่นมาเพิ่นว่ามันอยากมีตัวผู้มาคุ้มฝูงเด้ค่ะ
5 เดือนแล้วเนาะ เอา
บัดนี้เราก็บ่อยากให้ลูกกินนมนำ
ติดบ่ติดสร้างหัวมันพี่น้องไปเปิดเบิ่งเอา
แม่น ค่ะ
<laughs> ไปลุ้นเบิ่งเอา
ไปรุ่นเบิ่งเอาล่ะค่ะ
บ่ได้ตรวจจักเที่ย บ่ได้ตรวจจักเที่ยครับนี่ลูกงามครับตัวนี้ให้ลูกงามเบิ่งโค่นหางบรรท้ายลูกโอ้หนาตึบเลยครับนี่ แตลูกนี่ ก็ได้แล้วตัวนี้20,000เนาะ หนาเด้ครับลูกหนา งัวขาวนวลๆครับให้ลูกแดงพวกใดมักงัวสีขาวๆสีด้วยครับเด้อคันมันโตต่อไปคันพี่น้องทับเอาเนาะครับคันมันบ่ติดท้องเนาะ
ค่ะ
ทับเอาพอแดงๆใส่มันสีแดงอยู่เด้อผมเอาตัวนี้ เบิ่งบือลึงนะครับพุ่นน่ะยาวอาดลาดเด้ครับนมชัดเจน
คุณลูกสาวเจียจะไปหาหมู่แล้ว
นมดีลมงามครับลูกสาวงามให้ลูกงาม หน้านุ่นตูนสวดครับแม่นี่หนังหนา เงาอาดลาดเนาะครับเนาะ ราคา53นี่ส่งให้เลย
ส่งให้เลยล่ะค่ะ
นี่ครับเป็นราคาหน้าคอกเนาะ
แม่น
ราคาเดียวหน้าคอกเด้อครับเด้อ นี่หุ่นลูกไปแล้ว เอาไปเบิ่งตัวที่ สองต่อเนาะ
ค่ะ
ครับมาเบิ่งตัวที่สองครับ ตัวที่สองเป็นงัวหัวโลนหัวโลนธรรมชาติ นี่ครับนี่หัวโลนหัวโลนธรรมชาติเด้อครับเด้อนี่ เครื่อง อมๆคือกันเนาะครับเนาะเป็นงัวแม่สาว
จ้ะ
เอาดึงลงมาเบิ่งครับ ดึงมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับเพิ่นนี่บือลึงดีคือกันแข้งขาดีบือลึงดี น้ำไต้น้ำล่างเอาเง่าครับเป็นนี่เง่าทรงดีทรงงาม สีออกแดงเรื่อยๆพี่น้องนี่ กายเม็ดเขาไปอยู่ดอก บ้านแดงซ้ำเนาะ
จ้ะมันท่านนั่นแม่นี่ก็ทับไว้ค่ะ
แดงออกเรื่อยๆแดงพอดี แม่นี่ทับเอียงไว้
ทับสติงเล่ไว้ค่ะ
ทับสติงเล่
ค่ะ
โอ้ทับท่านพานรอบไปเนี่ย
พลาดแล้วค่ะกลับไปรุ่นเบิ่งว่ามันสิติดบ่ติดเท่านั้นล่ะค่ะ
พารอบแล้วมันเถอะพาหนึ่งรอบบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มันขึ้นบ่หันมันขึ้นมันหยังบ่
มันก็ซื่อๆอยู่แหม
โอ้เอาพี่น้องตัวนี้ทับสติงเล่ไว้มีใบเด้เห็นบ่
ค่ะมีใบค่ะ
ใบเบอร์ความสูงน่าจะ135พุ่นแล้วเนาะ
จ้ะ
แปะ4พุ่นแล้วครับพี่น้องแต่พันถึง4ดอก135บวกซะเนาะ
จ้ะประมาณนี้แหละค่ะ
ความสูง นี่กานะครับเนาะประมาณ130เพราะว่ามันก็เกือบๆไล่ผมหมดได้นี่ตัวนี้เนาะปุ่นอ่ะ มันเกือบๆไล่เดี๋ยวเด้ ลำตัวดีหัวโล้นธรรมชาติพี่น้อง ทับสติงเล่เป็นงัวแม่สาวด้วยครับเด้อให้มันตีกระท้องแรก โอ้งามตัวนี้เนาะ เขาทาเลี่ยมดีเลี่ยมดีลำตัวงามหนาสวยด้วยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะหนาสวย ราคาเปิดไปหลายปานใดครับนี่
แม่นี่เปิดเอา25ละค่ะพร้อมส่ง
25ส่งเลย
ค่ะ
ราคาหนาคอกันบ่
แม่ราคาหน้าคอก
ตัวนี้ขายหลุบทุนนั่นบ่
ลูกทุนยัง <laughs>
ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ทีแรก
ห่วยบ่แม่น3กว่าพุ่นบ่ค่ะ
31
ค่ะ
เอา ช่วงมันนั่นมันก็ธรรมดาเนาะ
ช่วงมันนั่นก็คือว่าล่ะค่ะเนาะบัดนี้ช่วงนี้เฮาก็
อยากขายครับอยากขาย
อยากขาย
25นี่ราคาส่งเด้อพี่น้องเด้อ
ราคาส่งเลยค่ะ
ส่งให้เอาเทียนกักเด้
ค่ะ
สมมติว่า ส่งไกลๆนี่ก็ค่ารถ5,000นี่ก็สิเหลืออยู่20,000ถึงตัว
ก็เท่านั้นแล้วค่ะ
นี่ครับบ่ได้ร่วมอันคือร่วมค่าส่งให้เลยเด้อครับเด้อ บ่ได้ใบตอนนะครับราคาส่งให้เลยพี่น้อง นี่ผ่า เอาคันผู้ใดอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกมันละครับแม่นี่งามเติบ งามของเพิ่นเติบครับราคารถสุดๆเลยเด้อพี่น้องบาทเนี่ย
ไปถือกหญ้าดีๆงามๆกันแล้วก็สิไข่
ตะกี้เพิ่นให้30บ่ขาย เพิ่นว่าเพิ่นให้30บ่ขายเพิ่นนะ วันนี้ก็เลยอยากใช้เงินละพี่น้องเอาความจำเป็นของแต่ละคนนี่บ่คือกัน
แม่นค่ะ
ต่างคนต่างจำเป็นครับพี่น้องในเมื่อมันจำเป็นต้องขายก็ขาย ขาดทุนก็ยอมนะครับเนาะ คือตัวนี้เพิ่นซื้อมา31เพิ่นละ เพิ่นขาย25เด้อครับเด้อนี่25 25,000ครับส่งให้พร้อมครับ ราคาดีราคางามอยู่หรอกพี่น้องเนาะ นี่ครับเนี่ย สูงกับ แป๊บๆร้อยน่าจะชน135นี่แหละ
อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะแม่น
แนวกาวเด้อพี่น้องกาวมันก็บ่ตรงมาได้หรอกครับ
เราก็สิใหญ่ไปอีกอยู่เนี่ย
มันดีคือมันหัวโลนหัวหลุนแล้วนี่ พุ่นนะ หัวหลุนหัวโลนหัวงามหนางามเนาะตัวนี้เนาะ ข้อขาเรียบดีครับมือเรื่องยาวอาดลาดเพิ่นข้อยนๆนี่ครับเด้อ อันนี้บ่ได้ไปขุนตึงๆขึ้นมานี่โอ้ผมว่าคักเตยไปเลยตัวนี้เนาะ นี่กำไรมาเลยเด้อครับนี่เพิ่น นี่คือเบอร์ที่2เนาะ
แม่นค่ะ
25,000 พร้อมส่งครับราคาหนาคอกเด้อพี่น้องเด้อนี่ บัดนี้ไปเบิ่งโตอีกตัวสุดท้ายเนาะ
แม่นค่ะ
ครับโตสุดท้ายท้ายสุดครับตัวนี้ก็ลำโตดี งัวหนาแรงครับสิบ่ได้อ้วนคักปานใดเด้อครับเด้อนี่ครับนี่ แต่ว่าบือลึง ยาวจอนนะครับมื้อนี้น้ำล้างดีสุโตครับงัวคอแข้งขาดีสุโต มื้อนี้เบิ่งกัน3โตตัวนี้ก็เป็นงัวสาวบ่
แม่นค่ะงัวสาว
งัวสาว
รอเฮาสิลงหน้านี่ละอาจจะขึ้นก็ได้เพราะว่าเราก็
นี่ หรืออาจสิพุ่นละ บ่ลงหน้าก็สิ ไถหดแล้วดำหน้าพุ่นละแล้วพุ่นเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นี่ ความสูงนี่น่าจะร้อย
30บ่
น่าจะถึงอยู่ดอก
ค่ะ
คุณดีเด้อครับแม่นี่ ครับว่างๆนี่ครับมีบวกลบเด้อครับเด้อ30บวกลบนี่แหละว่างนี่แหละครับ นี่เป็นง้อแม่สาวน้อยอยู่ คนหางใหญ่มาตัวนี้เนาะ โอ้คนหางใหญ่ครับเครื่องอม นี่ครับคนหางใหญ่เครื่องอมผมได้สิไปหาไปเป็นแม่พันธุ์เด้อครับเด้อนมดีครับนมดี คอเล็บแข้งขาโอเคใส่ได้เนาะ เขาทาดครับ ครับแม่นี่ ขายขาดทุนด้วยกัน
คือกันค่ะต่ำกว่าทุนสุดๆแม่เนี่ยเอา
ซื้อ นี่ต่ำกว่าทุนนี่ครับนี่
ค่ะ
ขายต่ำกว่าทุนแล้วก็ส่งให้พร้อมครับ
แม่นค่ะ
ราคาเปิดไปเท่าไหร่ให้เพิ่น
20,000เลยค่ะ
20,000 เพียง
นาคอกแม่นค่ะ
20,000 เพียงครับ
เพียงๆเลยค่ะ
ส่งให้เลยครับพี่น้องราคาบ่ได้ต่อเด้อครับเด้อ เพราะว่าขาดทุนมาหลาย ซื้อมาหลายไปก่อนตัวนี้
ถือมา 20,000 วน 24,000
24,000
ค่ะ
นี่โอ้ เป็นตาเอาเด้อพี่น้อง สมมติว่า ส่งระยะทางไกลๆเนี่ย ค่ารถ5,000 6,000มันก็เลยหมื่นกว่าบาทนั่นตัวกัน
แม่นประมาณ
ตกหมื่นละตก14,000ถึงตัวกัน20,000พี่น้องนี่ส่งให้พร้อมครับ ราคาบ่ได้ต่อรองนะครับมื้อนี้เปิดทั้ง3เบอร์ แม่ลูก53ก็ส่งให้เลยครับต้นทุน มันงามเลยครับแม่ลูกมันงามอีหลีหนังก็หนาแม่ก็งามลูกก็งาม แม่หัวโล้นนี่ก็25ส่งให้เลยคือกันแม่นี่20ส่งให้เลยครับ
แม่นค่ะ
ครับพี่น้องครับ3ใบ3เบอร์3โต4โต3เบอร์4โตแม่ลูกโคมหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มักโตใดมักโคมใด โทรมาถามแม่แซมด้วยครับเด้อโทรมาสั่งน้ำแม่แซมนะครับเนาะ
มักสามตัวไปสามตัวเลยกัน
หรือเอาไปเป็นงัวฝูงเลยก็ได้ครับ
แม่นค่ะ
เอาไปเป็นงัวฝูงเลยก็ได้ ขนาดเอาไปทั้ง3 4ตัวนี่ลดได้อีก
ลดอยู่ให้คือกันเนี่ยค่ะ
ขาดทุนขาดลงไปว่าจะได้หมด3 4ตัวนี่ไปน้ำกันนี่ ก็ยังลดได้อีกอยู่ได้พี่น้อง หาว่ารถกระนำ <laughs> รถกระนำนะครับ
รถกระนำ summer sale เลยค่ะเนี่ย
รถกระนำต้อนรับ ฝนสิตกกันแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เศร้ามื้อนี้ค่ายๆฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มีซ้ำนี่เนาะ 3มื้อนี้เปิดอยู่4โตโคมหนึ่งกับ2แม่
แม่นค่ะ
พอกันชิมหน้าชิมไหมเนาะพี่น้องเนาะชิมนี้ผมมานั่นถ้วยแม่ซ้ำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ